สำหรับ tutorial ตัวนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการคีย์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเลยอย่างที่เราเห็นนะครับ พวกเส้นผมนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนและก็ความละเอียดอ่อนมากนะครับในการคีย์เส้นผมพวกนี้ ก็จะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่จะได้เรียนรู้นะครับ แต่มากไปกว่านั้นเราจะมาเรียนรู้ในการทำ heat distortion ซึ่งสำหรับตรงนี้เราก็จะมาสร้าง heat distortion แบบ manual กันเลยนะครับ เอาละเราลองมาดูกันก็ได้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นนะครับ heat distortion ของไฟที่กระจายออกนะครับ และส่วนพวกนี้เราก็สามารถควบคุมได้นะครับ รวมไปถึงความแรงแล้วก็ความเร็วของตัว heat distortion ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพา plug-in หรืออะไรอย่างอื่นเลยนะครับ เอาละครับ และสำหรับบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำ Big Explosion นะครับ หรือว่าการระเบิดไฟที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ footage ไฟที่มีขนาดใหญ่เท่าของจริงนะครับ นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่จะเรียนรู้ในการทำนะครับ รวมไปถึงการใช้ 3D tracking การสร้าง heat distortion และก็การ compose งาน visual effects ด้วยครับ และสำหรับ tutorial นี้เราจะมาเรียนรู้การทำ Heat Distortion ในรูปแบบของ 3D นั่นเองนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่า Heat Distortion เนี่ยจะออกมาจากตัวหนังสือของเราหรือว่า text ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานแบบนี้ก็ทำให้งานเราง่ายมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือการใช้ title holder นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าผมจะสามารถใช้โลโก้อะไรก็ได้นะครับ และในงาน Final Comp ของเรามันก็จะอัปเดตให้กับเราโดยทันทีเลยครับ เช่นเดียวกันกับ Heat Distortion ที่ออกมาจากตัวหนังสือหรือว่า text ของเรานั่นเองนะครับ และสิ่งที่ Advanced มากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือการทำงานตั้งค่าให้กับมันเพื่อมันจะได้ทำงานออโต้ได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าผมบิดมุมกล้องของผมนะครับเอาละครับ อย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ Heat Distortion ของเราเนี่ยก็จะตามตัวหนังสือของเราไปด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะบิดเอียงหรือว่าแพนซ้ายแพนขวาหรือซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็จะเป็นการทำงานที่อัตโนมัติแบบ Real Time เลยนะครับ เอาละครับ และสำหรับบทเรียนนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องการ keying ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หรือว่าละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นได้เลยนะครับก็คือพวกเส้นผมนะครับ หรือว่าพวกผ้าพวกนี้นะครับ ก็จะมีความโปร่งนะครับ เช่นเดียวกันกับเส้นผมด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็จะมาเรียนรู้การคีย์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นเดียวกันกับการ compose งานในรูปแบบ 3D ที่เสมือนจริงนะครับ
เอายัง โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็มาอยู่ที่นี่แล้ว หนาว มาก <laughs> วันนี้ก็เป็นป้าดีเหลือเกิน โอเคครับ ก็ ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ในสารคดีมัน <laughs> ไม่ได้หนาว ไม่รู้สิ แต่มันสวยนะ ยอมรับว่าสวยเลย
และสำหรับบทเรียนนี้เราก็จะมาเรียนรู้การ generate cold breath นะครับ หรือว่าการสร้างควันออกจากปากนั่นเองนะครับ และนี่เป็นอย่างหนึ่งที่จะทำให้บทเรียนนี้ advance ขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือ ไม่ว่าตัวละครเราจะหันหน้าไปที่ไหน ควันก็จะตามปากของตัวละครนะครับ รวมไปถึงการที่ตัวละครออกเสียงหรือพูดออกมานะครับ ควันก็จะออกมาตามนั้น โดยที่เราไม่ต้องนั่งปรับแบบ manual เลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถเซตข้อมูลให้กับมัน และให้มันทำงานตาม real time ได้เลยนะครับ และสำหรับบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับทำแสงที่ตกกระทบกับวัตถุต่างๆของเราแบบ real time นะครับเราจะมีการตั้งระบบ setting เพื่อให้การทำงานของเรานั้นสามารถทำงานได้อย่าง real time นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เมื่อมีแสงนะครับ ฝนที่ตกลงมาพวกนี้ก็จะมีแสงตกกระทบที่มาจาก source แสงของเราหรือว่า key light ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ไม่ว่ากล้องของเราจะเคลื่อนไหวไปที่ไหนนะครับ แสงที่ตกกระทบบนเม็ดฝนก็จะตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และที่มากไปกว่านั้นก็คือการตั้งค่าแสงโดยที่ให้มันทำงานแบบอัตโนมัติยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าผมจะเปลี่ยนสีตัวนี้นะครับ แสง flare ของเรานะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าหากว่าเรากลับมาดูใน Final Comp ของเรา แสงทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เช่นเดียวกับแสงที่ตกกระทบกันกับตัวเม็ดฝนนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวเม็ดฝนที่มีแสงตกกระทบใส่นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้เลยนะครับ และทุกอย่างจะอัปเดตให้กับเราเป็นแบบ real time เลยนะครับ และสำหรับ tutorial นี้เราจะมาเรียนรู้การทำ Heat Vision จากเรื่อง Man of Steel นะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างแสงต่างๆขึ้นมารวมไปถึง Heat Distortion และการทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้ปลั๊กอินเลยนะครับ โดยเราจะใช้ Footage และการสร้าง Preset ขึ้นมาเอง เอาละครับและสำหรับ tutorial ตัวนี้เราจะมาเรียนรู้กันในการทำ Visual Effects Compositing โดยการใช้ Footage ของจริงที่มีการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ 3D นะครับ มาผนวกกันในการทำงานรูปแบบของ 2D ในโปรแกรม After Effects นั่นเองนะครับ และสำหรับ tutorial นี้เราจะมาเรียนรู้ในการ Compose ในการผสมผสานระหว่าง Live Action กับภาพนิ่ง 2D เข้าด้วยกันแบบเสมือนจริงนะครับ และจะมีการสอนการเรียนรู้การ generate หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก หญ้าที่พลิ้วไหวเหล่านี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้กล้องในรูปแบบของ 3D นั่นเองนะครับ และสำหรับ tutorial ตัวนี้เราจะมาเรียนรู้ในการทำ Ray Light ที่สมจริงและ Real Time นะครับ พูดง่ายๆก็คือทุกๆอย่างอยู่ในรูปแบบของ 3D นะครับ และผมก็สามารถใช้ Orbit Camera หรือว่าใช้ Track Camera เนี่ยสามารถหมุนมันได้เลยนะครับ และคุณจะสังเกตว่า Ray Light ทุกอย่างจะอยู่ในรูปแบบของ 3D เลยนะครับ เช่นเดียวกันกับ flare ที่มีปฏิกิริยาต่อกล้องของเรานั่นเองนะครับ ก็คือพวกนี้ไม่ว่าแสงจะฉายไปตรงไหน Flare ก็จะเผยตัวให้กับเราในที่นั้นๆด้วยนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ การทำงานแบบนี้ก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือการทำงานโดยการใช้ Title Holder นั่นเองนะครับ ซึ่งบทเรียนทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้วิธีการทำเป็นขั้นเป็นตอน โดยสามารถเรียนรู้ได้ตัวต่อตัวออนไลน์กับผู้สอน รวมไปถึงถามตอบและพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาที่เกี่ยวเนื่องกับบทเรียนนั้นๆ และคุณสามารถเลือกวัน เวลา หรือบทเรียนที่ต้องการที่จะเรียนได้ครับ หากคุณคือผู้ที่สนใจ สามารถทักเข้ามาได้ใน inbox ของ Facebook Fanpage NipanStudio ได้เลยครับ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านใน inbox เช่นเดียวกันครับ และนอกเหนือจากนี้เรายังมีชุดการเรียนการสอนที่น่าสนใจมากมาย เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม After Effects นะครับ ลิงก์และข้อมูลต่างๆ อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ